โบรกเกอร์ Forex ที่น่าเทรดที่สุดในปี 2024 ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะ gen ไหนๆเนี่ยก็เริ่มที่จะหันเข้าสู่ตลาดการลงทุนกันมากขึ้นแล้วนะคะ และตลาดที่กำลังเป็นที่นิยมไม่น้อยเลยเนี่ยนั่นก็คือตลาด Forex นั่นเอง และถ้าพูดถึง Forex นะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องเจออันดับแรกเลยก็คือโบรกเกอร์ค่ะ การเลือกโบรกเกอร์ Forex เนี่ยเป็นก้าวแรกเลยนะคะ ที่จะพาเราเข้ามายังตลาด Forex ซึ่งถ้าเรานะคะตัดสินใจลงทุนกับโบรกเกอร์ที่ดี มีมาตรฐานก็จะช่วยให้การลงทุนซื้อขายของเรานะคะเป็นไปได้อย่างราบรื่นเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยแอดก็อยากจะให้ทุกคนนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับโบรกเกอร์แล้วก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละโบรกเกอร์กันก่อนนะคะแอดเลยได้ list 3โบรกเกอร์ยอดนิยมเลยนะคะ ที่ได้รับการยอมรับจากนักลงทุนทั่วโลกและในไทยมาให้แล้วค่ะโบรกเกอร์แรกนะคะแอดแน่ใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยได้เห็นได้ยินกันมาบ้างนะคะ นี่ก็คือโบรกเกอร์ XM นั่นเอง ที่แอดมั่นใจว่าเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วเนี่ย ก็เพราะว่าผลตอบรับของโบรกเกอร์ XM เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ Forex ชั้นนำเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยเทรดกับโบรกเกอร์ XM มากกว่า 10 ล้านคนทั่วโลกเลยนะ ซึ่งให้บริการเนี่ยมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลก รวมถึงในไทยด้วยนั่นเองค่ะ และยังมี support ที่เป็นคนไทยอีกด้วย เวลาเราติดต่อเรื่องอะไรเนี่ยก็คือง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะช่องทาง live chat หรือว่า Line Live Chat ก็มีเช่นกันนะคะ คอย support ตลอด 24 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์เลยค่ะ แถม support เร็วอีกด้วยนะคะ จุดเด่นของโบรกเกอร์ XM นะคะก็คือพวกค่า spread ค่ะ ค่า spread ของเขาเนี่ยต่ำมากๆนะคะแล้วระบบการฝากถอนเงินรวดเร็วเลยทีเดียวนะ และยังมีความปลอดภัยแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้รับใบอนุญาตแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลเนี่ยถึง 4 แห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FSC FCA CySEC แล้วก็ ASIC ค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานตัวดังๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยโบรกเกอร์ XM นะคะ ไม่มีค่าคอมมิชชั่น แถมมีโปรโมชั่นแล้วก็โบนัสเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ ทั้งโบนัสเปิดบัญชีโบนัสเงินฝากต่างๆ ก็มีให้เช่นกันค่ะ มาในส่วนของประเภทบัญชีกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับเทรดเดอร์ทุกคนแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีทั้ง Standard Ultra Low Standard Micro แล้วก็ Ultra Low Micro ค่ะ และสามารถเทรดได้บน MT4 MT5 และ Web Trader เลยค่ะ ก็สามารถเลือกได้ตามความสะดวกของแต่ละคนได้เลยนะคะ และถ้าใครเนี่ยที่เพิ่งมารู้จักตลาด Forex ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ หรือว่าความรู้ด้านการเทรดสักเท่าไหร่เนี่ยโบรกเกอร์ XM นะคะเขาก็มี XM Copy Trade ให้ด้วยค่ะ ซึ่งเราสามารถไปติดตามคัดลอกการเทรดการลงทุนของเทรดเดอร์มืออาชีพได้อีกด้วยนะคะ และเราสามารถเรียนรู้ได้จากคอร์สการเทรดและการฝึกอบรมที่ทาง XM เขามีให้ได้อีกด้วยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโบรกเกอร์อยู่เนี่ย XM ก็เป็นโบรกเกอร์ที่น่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ หรือจะลองเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ มากันที่โบรกเกอร์ที่ 2 ค่ะโบรกเกอร์สีเหลืองดำพอเดากันได้ไหมคะว่าคือโบรกเกอร์อะไร นั่นก็คือโบรกเกอร์ Exness ค่ะ เป็นโบรกเกอร์ที่ให้บริการมานานกว่า 15 ปีแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ เพราะว่ามีใบอนุญาตจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ถึง 8 หน่วยงานเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมีลูกค้านะคะมากกว่า 800,000 คนทั่วโลก จุดเด่นของ Exness เนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือพวกระบบการฝากถอนเงินค่ะ เร็วมาก น่าจะเร็วที่สุดเลยนะคะ เท่าที่แอดเคยเจอมา แล้วก็พวกค่า spread นะคะ ก็ถือว่าต่ำมากๆ และที่สำคัญค่ะ leverage ทาง Exness เนี่ยเขาให้สูงถึง 1 ต่อ 2,000 เลยทีเดียว ส่วนประเภทบัญชีนะคะ ก็มีทั้ง Standard Standard Cent Pro Low Spread นะคะ แล้วก็ Zeros ค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถเทรดได้ผ่านหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Exness Trade Exness Terminal MT4 MT5 Multi Terminal แล้วก็ Web Terminal ได้เลยค่ะ แต่ที่แอดนะคะแอบเสียดายอย่างหนึ่งเลยก็คือทาง Broker Exness เนี่ยเขาจะมีพวกโปรโมชั่นโบนัสอะไรอย่างงี้นะคะ มาให้ค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่ถ้าในเรื่องของพวกการบริการต่างๆ เรื่องติดต่อ support เนี่ยถือว่าโบรกเกอร์ Exness เขาทำออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามี support ที่เป็นคนไทยแล้วก็สามารถติดต่อได้หลายช่องทางมากนะคะ แถมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ และโบรกเกอร์ที่ 3 นะคะที่แอดได้คัดมาเนี่ยก็คือโบรกเกอร์ HFM ค่ะ ซึ่งโบรกเกอร์นี้นะคะจะต่างจาก 2 โบรกเกอร์ที่แอดได้พูดไปตรงที่โบรกเกอร์ HFM เนี่ยเขาไม่ค่อยโฆษณาหรือว่าโปรโมทอะไรมากมายเท่ากับเจ้าอื่นๆนะคะ แต่ว่ามีลูกค้าเนี่ยเปิดบัญชีอยู่ทั้งหมด2,500,000 บัญชีเลยทีเดียว เยอะมากๆนะ นี่คือขนาดไม่ได้ทำการตลาดอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะโบรกเกอร์เนี่ยเขาให้ leverage สูงถึง 1 ต่อ 2,000 นะคะ ซึ่งข้อดีตรงนี้นะคะก็จะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะสร้างโอกาสในการทำกำไรได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าพูดถึงความปลอดภัยความน่าเชื่อถือนะคะ HFM เนี่ยก็ได้รับใบอนุญาตนะคะจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยถึง 5 แห่งด้วยกันเลยค่ะ ส่วนประเภทบัญชีนะคะก็มีให้เราเลือกถึง 4 ประเภทนะคะ ก็จะมี Premium Pro Zero แล้วก็ Cent ค่ะ สามารถเลือกได้ตามความสะดวกของแต่ละคนได้เลยนะคะมากันที่แพลตฟอร์มการเทรดกันบ้างนะคะ HFM เนี่ยสามารถเทรดได้บน MT4 MT5 แล้วก็ในแอปของ HFM เองนะคะ ก็สามารถเทรดได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะทางโบรกเกอร์ HFM เนี่ยก็ยังมี HFM Copy Trading นะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปติดตามแล้วก็คัดลอกกลยุทธ์ของเทรดเดอร์มืออาชีพได้ง่ายๆเลยค่ะถ้าพูดถึงเรื่องโบนัสแล้วก็โปรโมชั่นแล้วก็ ต้องบอกว่าโบรกเกอร์นี้เนี่ยเขาแจกบ่อยพอๆกับ XM เลยนะคะ รวมถึงมีกิจกรรมแจกของรางวัลสำหรับเทรดเดอร์ที่เทรดครบตามเงื่อนไขอีกด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการบริการนะคะ พวกการติดต่อ support เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า support ของ HFM นะคะ เขาจะเป็นคนไทยเหมือนกัน เราสามารถติดต่อ support นะคะทาง HFM Live Support ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ 3 โบรกเกอร์ที่แอดอยากจะมาแชร์นะคะ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจกันนะคะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงหมดนะคะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ